วิตกจริตนะกลัว กลัวว่าจะเป็นไปอย่างที่ป๋าพูดหรือเปล่าว่าไอ้หาภาคแรกแม่งไหวตัวหนีได้ไปอยู่ต่างประเทศภาคสองนี่นะครับมั่นใจเหลือเกินว่าทุกอย่างจะชัวร์นะครับแต่สุดท้ายไปตลอดชีวิต นะฮะ ทั้งสองศาลเนี่ยนะ ทั้งสองศาลชั้นต้นชั้นต้นตลอดเนี่ยรอดกันหมดครับแต่ว่ามันไปติดกับไปติดกับอยู่ที่อุทธรณ์ สามสิบสามปีกับตลอดชีพนะฮะ <laughs> ไม่ใช่ใบอนุญาตขับขี่นะจ๊ะจุกรู นะ พอมาหนังภาคสามที่ตัวเองต้องลงไปเล่นเองลงไปแสดงเองเนี่ยปรากฏว่ามีการนำมาเทียบเคียงนะมีการมานำมาเทียบเคียงว่า กรณีนะเอาไอ้ตีเนี่ยนะครับนะไอ้ตีหน้าไม่หล่อนะครับหน้าอุบาทเนี่ยไปเล่น ลงมาเล่นเป็นผู้กำกับบทเองเนี่ยสุดท้ายเนี่ยโอกาสตายสูง <laughs> บอกให้นะเชื่อกฎแห่งกรรมเถอะครับนะเชื่อป๋านะเชื่อกฎแห่งกรรม อย่าไปเชื่ออะไรที่มันไม่ที่มันลมๆแรงๆที่มันพิสูจน์ไม่ได้นี่ขนาดพิสูจน์ได้นะยังจะเชื่อเขาอีกหรือไม่อย่างไรนะครับฉายาคนนี้ถามว่าเอ้าจานป๋าตกลงไอ้ตีมันอะไรก็ตีบุญเติมไง ฉายาเขาตีบุญเติมนะฮะคือเติมไม่มีวันหยุดนะเติมไม่มีวันหมดต้องคอยเติมตลอดนะครับตีบุญเติมเนี่ยน่ากลัวขนาดไหนใครๆเขาก็รู้นะประวัติโชคโชนฮะพาเลยครับพาเอ่อพาลูกค้าเนี่ยนะเอ่อติดคุกติดตารางมาก็เยอะนะครับอืมพอเวลาอะไรฮะพอเวลาตัวเองก็ชนะชนะอะไรตัวเองก่อนที่จะไป เอ่อขึ้นลงขึ้นศาลก็มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวอุ้ยอย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีอะไรหรอกทุกอย่างแม่งดีแม่งชัวร์ไปหมดนะสุดท้ายเป็นยังไงครับสุดท้ายเนี่ยนะพากันไปติดคุกติดตารางเออนะเขาเรียกฉายาตีบุญเติมนะครับ เออนะถ้าพอเราพูดไปเสร็จปรากฏว่าอะไรครับปรากฏว่าหัวหน้าเผ่านะน่าจะได้ยินน่าจะได้ฟังน่าจะได้รับรู้มาจากอะไรครับ เอฟ ซี ข้างตัว บอกฮัลโหลหัวหน้าเผ่าเหรอ นี่วันนี้ไอ้นุ่ยสัมแพมเนี่ยมันพูดเลยมันบอกว่าเออต้องระวังตัวให้ดีนะไอ้ตีบุญเติมเนี่ยมันเติมเงินตลอดเติมไม่หยุดแล้วมันเทียบหนังมาโอ้โหฟังแล้วเห็นภาพเลย โอกาสซวยมีนะท่านนะ ปรากฏว่าไงครับเชื่อว่านะหัวหน้าเผ่าคงจะสะดุ้งคงจะกลัวคงจะคิดหนักว่าเอาละไอ้เหี้ยงานนี้กูจะยังไงดีเนี่ย ก็เลยมีข่าวกระแสเขาลือมานะครับว่าเอ่อหัวหน้าเผ่าเนี่ยนะครับอาจจะต้องหาที่ปรึกษาคนใหม่ นะครับแต่งตั้งที่ปรึกษาคนใหม่มาทดแทนตีบุญเติม นะเสร็จทีนี้เนี่ยไอ้ข่าวเนี่ยมันก็ลือหนาหูมาเป็นเวลานานพอสมควร นะครับมันก็มันก็ล่ำลือกันมาว่าหัวหน้าเผ่าอาจจะต้องอะไรครับมีการเปลี่ยน ทีมงาน หลังชนฝาหรือว่าทีมงานกระสุดแท้แต่นะฮะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยน่าจะไปกระทบกับทีมงานตู้บุญเติม นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเราไม่นึกว่ามันจะเป็นจริงไง เราไม่นึกว่ามันจะเป็นจริงปรากฏว่ามันเป็นจริงๆครับ เอาละเมื่อวานเนี้ยเมื่อวานเลยนะเมื่อวานเนี้ยมันก็มีข่าวภาพหลุดออกมามีภาพข่าวหลุดออกมาว่า มีนะครับ ทีมงานใหม่ทีมงานหนึ่งคนคนหนึ่งเนี่ยบุกเข้าไปหาหัวหน้าเผ่า นะครับก็คงจะไปก็คงจะไม่ไปแดกข้าวไม่ไปจิ้มแจ่วบอง ไม่ไปแดกซุปหน่อไม้ไม่ไปกินใบยะนางหรือแมงกุดจี่คงไม่ได้ไปกินอย่างนั้นนะฮะการไปขนาดนั้นเนี่ย มันต้องมีนัยยะอะไรแฝงสักอย่างหนึ่ง อันนี้ป๋าก็บอกเอาไว้ให้ทุกคนเนี่ยคิดตามอย่าเชื่อนะครับ คิดตามป๋าอย่าเชื่อนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็กลับมีการเดินทางกลับนี่กลับเข้าภูมิลำเนาเดิมหรือจะกลับอยู่แถวๆนั้นหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ๆเนี่ยนะฮะเอ่อนะฮะวงแหวนรอบในเนี่ยอย่างที่ป๋าบอกมันมีมันมี สมาชิกของป๋าเนี่ยบางท่านเนี่ยนะครับเขาพูดคุยกับวงแหวนรอบในได้ เขาก็มาเล่าให้ป๋าฟังบอกว่าไม่ใช่เล่าอย่างเดียวนะส่งข้อมูลมาเป็นไฟล์ภาพเลย <laughs> ให้ชัด มาเป็นภาพมาเป็นคลิปมาเป็นอะไรหลายๆอย่างป๋าก็ดูแล้วโอเคแม่งของจริง นะครับเพราะว่าเวลาป๋าจะเอามาพูดเนี่ยต้องทำการรีเช็คก่อน นะครับเพื่อความชัดเจนคืออย่างน้อยเนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็สามารถที่จะเอามา บอกกล่าวเล่าสิบได้ <coughs> นะครับเสร็จทีนี้เนี่ยไอ้ข้อมูลตรงนี้มันเป็นแหล่งข้อมูลจากทางราชการ มันเป็นแหล่งข้อมูลจากทางราชการซึ่งหน่วยงานราชการสองหน่วยงานนี้เชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เชื่อถือได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่ามีการนำภาพมาจากคอมพิวเตอร์เลยนะครับนำภาพมาจากคอมพิวเตอร์คือพูดง่ายๆว่าต้นทางคือต้นขั้วกูก็มีปลายทางคือหางตั๋วกูก็มี ดังนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าพูดไปแล้วก็ตกใจมีบางคนตกใจมีบางคนสะดุ้งว่าอุ้ยเอาอีกแล้วคิดว่าจะไม่โดนสุดท้ายก็โดนจนได้นะครับไม่ใช่ใครละกูทั้งนั้นเลยอย่างนี้นะครับเพื่อความเป็นธรรมเนี่ยนะฮะ นะป๋าก็จะเปิดโอกาสให้มีพื้นที่ถ้าคิดว่าตัวเองไม่ใช่ตัวเองก็ออกมาติดต่อป๋าเพื่อมาขอให้สัมภาษณ์ได้ในรายการป๋าหนุ่ยแสมแพมนะฮะ รายการอะไรรายชื่อรายการอะไรนะ อ่าสอยกระแสนะรายการป๋าเนี่ยชื่อรายการสอยกระแส เดี๋ยวต่อไปนี้นะครับจะขึ้นชื่อสอยกระแส อี พี หนึ่ง อี พี สอง แล้วทีเนี้ย นะครับเพราะว่าอะไรฮะ คนมันศีลเสมอกัน ยังไงซะมันก็ต้องเจอกัน คนไหนเลวคนไหนชั่วมันก็จะต้องไปเจอคนเลวคนชั่วมันจะไปเจอคนดีเป็นไปไม่ได้ มันยากนักที่จะอะไรครับจะเปิดอกรับคนดีเข้ามาทำงานมันก็ปิด เสร็จที่นี้นะครับไอ้ที่ปรึกษาคนนี้ที่แอบดอดไปพบหัวหน้าเผ่าคงจะไปพูดเกี่ยวกับเรื่องคดีความ นะครับแทนที่จะคุยกันทางโทรศัพท์ก็กลัวดักฟังอีกนะฮะก็เลยมาพบแม่งซะตัวเป็นๆทุกอย่างก็จะเรียบร้อยแต่ปรากฏว่า ถูกนะครับบันทึกภาพไว้ถูกบันทึกคลิปไว้ นะครับเราก็เลยย้อนกลับมาดูว่าเอ๊ะไอคนนี้มันเป็นใครมันยังไง พอเราตรวจสอบเสร็จเรียบร้อยปรากฏว่าโอ้โหประวัตินี้โชคโชนเลย โชคโชนเลยนะครับ ฟังแล้วจะตกใจเริ่มต้นเริ่มต้นเดิมทีเนี่ยนะครับที่ปรึกษาคนนี้ที่จะมาเป็นทีมงานทางด้านกฎหมายเนี่ยให้กับหัวหน้าเผ่าคนคนนี้ นะครับถือว่าเป็นชุดใหม่ล่าสุดถอดด้ามมาเปิดซิงมาเลยนะฮะคนนี้เนี่ยนะประวัติไม่ธรรมดา แรกเริ่มเดิมทีก็อะไรครับ นะก็ไปเรียนจบกฎหมายมา ไปเรียนจบกฎหมายมานะหาสถานที่ฝึกงานไม่ได้หาสถานที่ลงไม่ได้เพราะในระหว่างเรียนในมหาวิทยาลัยเปิดแห่งหนึ่งเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยเปิดนะครับ แห่งหนึ่งในประเทศไทยก็แล้วกัน นะครับไม่รู้ว่าแห่งไหนนะ นะไปหางานทำไม่ได้ไปหาอะไรก็ไม่ได้สุดท้ายทำอะไรครับไปประกอบอาชีพเป็นสารถี ขับรถรับจ้าง เป็นการประกอบอาชีพโดยสุจริต ไปขับแท็กซี่ นะไปขับแท็กซี่ก็โอเคนะป๋าว่าโอเคในระหว่างรอหาหาสำนักงานฝึกงานเนี่ยก็ขับแท็กซี่หาเลี้ยงชีพก็ถือว่าดี ไม่ไม่ไม่มีอะไรแล้วยิ่งตัวเองเรียนจบกฎหมายมาด้วยนะครับ สุดท้ายไปทำอะไรคุณรู้ป่ะ สุดท้ายเนี่ยนะครับเสือกไปไปชิงทรัพย์ ไปก่อคดีชิงทรัพย์ นะไปก่อคดีชิงทรัพย์ แล้วไปก่อคดีชิงทรัพย์กับใครรู้ไหม ไปก่อคดีชิงทรัพย์กับเพื่อนร่วมอาชีพตัวเอง ก็คือกูขับแท็กซี่แต่ก็กูก็ไปชิงทรัพย์กับแท็กซี่ด้วยกันเนี่ยแหละง่ายดีเพราะอะไรฮะเพราะกูรู้ช่องทางกูรู้รูทางดีกูก็เลยครับ อ่าเอาอาวุธปืนไปชิงทรัพย์เขาเลย เอาอาวุธไปชิงทรัพย์คนขับแท็กซี่ด้วยกันเอง โอ้ยตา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 ยแย่เลยนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงครับถูกตำรวจจับได้ นะถูกตำรวจจับได้ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็คือนะครับ ถูกศาลชั้นต้นเนี่ยนะยอมรับสารภาพไม่รับสารภาพได้ไงไอ้เหี้ยชัดเจนซะขนาดนั้นศาลชั้นต้นก็พิพากษานะครับจำคุก คนนี้เนี่ย เป็นเวลา สิบปี เป็นเวลาสิบปี นะครับแต่ว่าทำความดีอยู่นั้นประมาณสองปีเศษๆสามปีก็พ้นโทษออกมานะครับในระหว่าง สองสาม ปีเนี่ยนะครับ สองสาม ปีเนี่ยแล้วก็ไปเขียนคู่มือติดคุกอยู่ในนั้นนะครับคู่มือการถูกติดคุกนะการเข้าเรือนจำจะต้องไปเจออะไรจะต้องนอนแบบไหนท่าไหนผ้าห่มจะต้องไปเอากับใครเวลาเสียงของหล่นในห้องอาบน้ำไม่ควรจะก้มเก็บหรืออะไรเงี้ยนะครับเขาเขียนเป็นคู่มือออกมา หลังจากนั้นมานะครับ ก็ไม่มีใครรู้ว่านายคนนี้เนี่ยนะครับมีประวัติในการชิงทรัพย์ก่อคดีอาญาในขณะที่ตัวเองเนี่ยรู้กฎหมายเรียนจบกฎหมายมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงทีนี้ก็ได้ที่ฝึกงาน ก็ไปฝึกงานไปฝึกงานอยู่พักหนึ่งก็ไปเป็นที่ปรึกษานะครับกับไอ้บริษัทขาย ขายยงขายยาขายยาฆ่าแมลงอะไรพวกนี้นะไปทำอยู่พักหนึ่งก็นะครับเขาก็เชิญออก เขาก็เชิญออกเพราะอะไรฮะไปกระลิ้มกระเลียอะไรครับไปกระลิ้มกระเลียกับอะไรเจ๊เจ้าของบริษัท ไปกระลิ้มกระเลียเขาอยู่อย่างนั้นหวังจะฟาดฟันเขาให้ได้กะว่ากูยังไงกูก็คงจะเป็นเจ้าของสุดท้ายก็ฟาวเจ้าของบริษัทจับได้นะครับว่ามึงแอบกระลิ้มกระเลียเขาก็เลย เชิญมันออกซะ ไม่ผ่านโปร ไม่ถึงสามเดือนไม่ผ่านโปรอ้าวเสร็จสุดท้ายก็ไปได้งานอีกบริษัทหนึ่งก็ไปเป็นนะครับเป็นบริษัทที่ เขาเรียกว่ารับทวงหนี้ทวงสินนะนะแต่ว่าทวงหนี้ทวงสินที่ถูกต้องตามกฎหมายก็คือ สำนักงานทนายความเนี่ยแหละก็ไปเป็นเจ้าหน้าที่อยู่ในนั้นนะครับเป็นไปเป็นมาสันดานเดิมเริ่มออกไปกระลิ้มกระเลียอยู่กับอะไรครับกับเจ้าหน้าที่ในบริษัทนะจนเด็กเขารำคาญนะสุดท้ายก็ถูกเฉดหัวออกมานะครับแล้วตอนหลังก็พอมีพอกลับบ้านนะครับทำไร่ทำสวนปรากฏว่าพอมีเงินขึ้นมาหน่อยนึงก็ออกมาตั้งบริษัท เป็นของตัวเองนะครับคุณวิมลบอกกุนเชียงอร่อยมากขอบคุณมากนะครับ เออนะส่งรูปมาให้ดูด้วยขอบคุณมากเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงครับ หลังจากที่เปิดสำนักงานตัวเองได้ก็เริ่มที่จะอะไรฮะรับว่าความรับ ดำเนินรับว่าความในคดีอาญาทั่วราชอาณาจักร นะครับแต่ว่าเป็นเป็นคนใหม่ในวงการคนก็ไม่รู้จักหาเงินก็ไม่ค่อยได้นะก็เลยไปสมัครเป็นอะไรครับไปสมัครเป็น เขาเรียกว่า ทนายขอแรงนะเขาเรียกทนายขอแรง นะครับไปเป็นทนายอยู่ที่นั่นนะประจำศาล ก็เรียกว่าทนายขอแรงอะนะก็ทำไปทำมาปรากฏว่า นะปรากฏว่าในระหว่างนั้นเนี่ยนะฮะก็ไปมุดหัวอยู่ใน อ่าเขาเรียกว่าบล็อกนะเขาเรียกอะไรอะไรบล็อกบล็อกสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะที่ dot in th นะส่วนชื่อบล็อกเราไม่พูดถึงนะฮะแต่เป็น in th มีการอะไรครับมีการไปให้ความรู้ทางด้านกฎหมายเกี่ยวกับอาวุธปืน นะครับให้ความรู้จนกระทั่งนะฮะเพื่อนสมาชิกต่างๆเนี่ยให้ความเคารพนับถือให้ความเชื่อมั่นนะครับว่าอุ้ยเป็นคนเก่งจริงๆนะคนนี้เนี่ยนะเขาให้ความรู้เขาไม่เก็บตังค์ไม่คิดเงินเลย หลายต่อหลายคนเนี่ยนะครับก็เริ่มไปปรึกษาคดีความกันจนกระทั่งมันมีเจ้าแม่อยู่คนหนึ่ง เขาฟ้องเรื่องทรัพย์สินมรดกเขาฟ้องนะฮะ ก็ปรากฏว่าเจ้าแม่คนนี้ก็ติดต่อนะครับไอ้ติ้งเลนี่แหละครับ เนี่ยมันชื่อไอ้ติ้งเล เขาติดต่อไอ้ติ้งเลเพื่อให้อะไรครับให้มา รับว่าความในคดีนี้นะเป็นคดีแพ่ง อ่าไอ้ติ้งเลก็รับตังรับเติงนะครับทำสัญญาว่าจ้างทุกอย่างเรียบร้อยนะครับก็เริ่มที่จะอะไรครับเริ่มกระบวนการที่จะไปฟ้องนะฮะ แต่ว่าเผอิญทนายความนะที่ ที่เป็นฝ่ายตรงข้ามฝ่ายจำเลยที่ถูกฟ้องเนี่ยนะครับก็ดันเป็นเพื่อนกัน ไอ้ติ้งเลก็เลยเอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ย นะครับรับเงินจากผู้ว่าจ้างทำคดีแล้วนะฮะยังเอาข้อมูลนะฮะต่างๆของลูกความตัวเองเนี่ยเอาไปขายให้กับฝั่งตรงข้ามอีกได้เงินสองต่อแถมยังได้เปอร์เซ็นต์สามเด้งเลยเขาเรียกว่าติดสามขอบ นะเขาเรียกว่าสามขอบหรือภาษาเราเรียกว่าสามเหลือง <laughs> นะครับแต่เป็นอะไรป๋าไม่รู้นะสามขอบสามเหลืองป๋าไม่รู้นะ นะครับทุกอย่างก็เรียบร้อย ปรากฏว่า ลูกความตัวเองแพ้คดีนะ แพ้คดี แล้วสุดท้ายก็เจอไอ้ติ้งเลก็ถูกเพื่อนตัวเองหักหลังก็บอกว่าคุณรู้ไหมว่าทำไมคุณถึงแพ้ เพราะคุณใช้คนไม่ดี อ่าเขาเอาข้อมูลคุณมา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 ขายฝั่งนี้หมดเลยแต่ไม่ได้ขายผ่านผมนะเขาไปขายกันเองแล้วผมก็เพิ่งจะรู้ ผมก็แปลกใจเหมือนกันว่านะครับเออทำไมลูกความผมถึงรู้เรื่องพวกนี้สุดท้ายเนี่ยจริงๆแล้วมันแอบขายกันเองอ่าระหว่างคนอ่าระหว่างเพื่อนทนายด้วยกันอะไรแบบนี้นะครับ จนกระทั่งนะเจ๊คนนี้เนี่ย นะครับเจ๊คนนี้เนี่ยก็มาพิมพ์อยู่ในอ่าอยู่ในบล็อกนะบล็อก ไอ อิน ดอท ที เอช เนี่ยนะครับ พิมพ์ไปพิมพ์มาทีนี้ไอ้ติ้งเลเนี่ยนะมันเป็นแอดมินอยู่ในนั้น ทีนี้แอดมินใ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 นบล็อก ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช เนี่ยมันมีสามระดับคือเขียวเหลืองแดง เขียวนี่เขาเรียกแอดมินปกตินะครับแอดมินก็คือคอยบล็อกคอยอะไรชาวบ้านได้ ส่วนแอดมินเหลืองนี่นะครับเป็นแอดมินที่สามารถบล็อก แล้วสามารถที่จะลบข้อข้อความต่างๆในบล็อกได้ แอดมินแดงเนี่ยนะครับก็จะเป็นคนที่สามารถที่จะทำได้ทุกอย่างเช่นข้อความไหนถูกลบไปแล้วก็สามารถที่จะดูดกลับเข้ามาแล้วมาแปะนะครับได้นะพอแอดมินแดงดูดขึ้นมาแปะแล้วเนี่ยไอแอดมินเหลืองเนี่ยไม่สามารถไปลบได้ ยกเว้นแอดมินแดงจะลบเท่านั้นเองนะครับถึงจะลบได้ปรากฏว่าเจ๊คนนี้ก็นะครับยิงระห่ำเลยก่อข้อมูลใส่ถล่มไอ้ติ้งเหล่ยับเลยนะครับนะก็ไอ้เจ๊คนนี้ก็ได้ข้อมูลมาจากไอ้ทนายฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็คือทนายเพื่อนไอ้ติ้งเหล่เนี่ยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงฮะ ไอ้ติ้งเหล่เห็นแล้วโกรธ เห็นแล้วโกรธโกรธเสร็จปุ๊บยังไงครับจะไปดำเนินคดีกับลูกความอดีตลูกความตัวเองก็ไม่กล้าเพราะมันเป็นเรื่องจริงได้แต่ไล่บล็อกไล่บล็อกนะไล่คนไหนคอมเมนต์มาก็บล็อกทิ้งอ่าต่อไปมามาหนักๆเข้าสุดท้ายเป็นยังไงฮะ ลบ ลบหัวข้อนั้นๆนะครับลบหัวข้อนั้นทิ้งไปหมดเลย นะแต่เจ๊คนนี้เขาก็ไม่ยอมครับเขาก็ไปฟ้องแอดมิน แอดมินแดงเนี่ยนะเขาก็ไปตรวจสอบดูว่ามันเป็นเรื่องจริงไหมปรากฏว่าเป็นเรื่องจริงเขาก็เลยดูดขึ้นมาหมดเลย ดูดทั้งคอมเมนต์ดูดทั้งนะครับหัวข้อที่ตั้ง status เอาไว้ในนั้นเขาดูดขึ้นมาหมดไอ้ติ้งเลก็เลยไปรายงานกับแอดมินแดงว่าเฮ้ยข้อมูลนี่มันเป็นของปลอมหมดนะมันทำลายผมนะ เสร็จไอ้แอดมินแดงก็บอกงั้นคุณก็เอาหลักฐานมาดู แต่ทางนี้เขามีหลักฐานส่งมาให้ผมตรวจสอบแล้วมันเป็นเรื่องจริง สุดท้ายนะครับไอ้ติ้งเหล่ก็ถูกปลดออกจากแอดมินเหลืองไปเป็น user ธรรมดา เป็น user ธรรมดาได้ไม่นานก็น้อยใจก็ออกจากกลุ่มไป จากนั้นมาไอ้ติ้งเหล่ก็จะเป็นคนเลยครับไปสร้างไปสร้าง Facebook ไปสร้าง Facebook ก็ชอบยืนถือปืนยืนถ่ายรูปคู่กับปืนนะไม่ยอมถือชุดครุยไม่ยอมถือประมวลนะแต่ถือปืนโชว์เขาอย่างเดียวแล้วก็ให้ความรู้ นะครับให้ความรู้ทางด้านกฎหมายนะประหนึ่งว่าเป็นคนดีเป็นคนเก่งอ่ะแต่สุดท้ายมันไปไม่พ้นฮะ มันเป็นทนายขอแรงประจำศาลเนี่ย แล้วก็ปรากฏว่าศาลเนี่ยนะครับก็ให้ไอ้ติ้งเหล่เนี่ยนะรับคดีคดีหนึ่ง นะครับรับคดีหนึ่ง นะถึงวันไต่สวนถึงวันที่จะต้องมา สอบเบิกเบิกความอะไรเนี่ยไอ้ติ้งเหล่ไม่มาครับ เป็นทนายขอแรงเนี่ยมันเงินน้อยไงบางทีก็ไม่ได้เงินนะก็หวังหวังก็คือพูดง่ายๆว่าหิวเงินเอาง่ายๆกันดีกว่าว่าหิวเงินนะเอ่อของของทางราชการอาจจะจ่ายน้อยไอ้ติ้งเหล่ก็ดูงานนี้แหละเฮียลูกความกูก็จนเหลือเกินจะหวังเงินก้อนโตก็คงไม่ได้ก็ทิ้งลูกความอีก เททิ้งเลยไม่ไปตามศาลนัดนะครับจนกระทั่งทำให้ศาลเนี่ยนะครับต้องมีหนังสือแจ้งไปยังสภาทนายความ แจ้งไปยังสภาทนายความนะครับว่าขอให้ ดำเนินการ ด้าน อะไรด้านมัญญาตของทนายคนนี้หน่อย ปรากฏว่าสภาทนายความเขาก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวนเอานะครับสืบสวนหาข้อเท็จจริงปรากฏว่ามีมูลก็จึงจึงตั้งกรรมการสอบสวนนะครับโดยเรียกไอ้ติ้งเหล่เนี่ยไปสอบ ไอ้ติ้งเหล่รับสารภาพหมดครับไม่มีข้อโต้แย้งว่าแต่ว่ามันก็ออกรับสารภาพแนวปฏิเสธว่าสาเหตุที่ทิ้งไปเนี่ย ไม่ได้เกิดจากการตั้งใจจะทิ้งลูกความตัวเองแต่ว่านะครับไอ้การไอ้เขาเรียกสมุด short note อะนะครับสมุดอ่า logbook ของตัวเองเนี่ยหายจดจดแล้วหายวางไว้ที่ไหนไม่รู้แล้วก็หายไปแต่ปรากฏว่าสภาทนายความนะครับ กับศาลเนี่ยนะไอ้ติ้งเหล่ก็เคยไปให้ไปไปไปให้ถ้อยคำกับศาลกรณีที่ทิ้งลูกความเนี่ยแต่ศาลไม่เชื่อ ศาลบอก ไม่ให้น้ำหนักคำพูดของมึงมึงโกหก นะครับมึงจะไปโกหกศาลเขาได้ยังไงฮะไม่งั้นเขาจะเป็นผู้พิพากษาแล้วเขาเขาต้องเป็นเขาต้องรู้เขาต้องฉลาดเขาต้องไวปรากฏว่ายังไงครับ ปรากฏว่าเรื่องนี้ศาลจึงทำบันทึกไปถึงสภาทนายความสภาทนายความตั้งคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริง การให้ถ้อยคำต่างๆก็เป็นไปตามที่มันเคยให้ไว้กับศาลสภาทนายความไม่เชื่อ ทนายสภาทนายความไม่เชื่อถ้อยคำที่ไอ้ติ้งเหล่ให้ไว้ปรากฏว่าก็เลยออกคำสั่งมีมติออกคำสั่งพักใบอนุญาตการเป็นทนายความ ของไอ้ติ้งเหล่เป็นเวลาสองปี โอ้โหเรียบร้อยเลยนี่ยังถือว่าโชคดีนะ พักแค่สองปีแล้วในระหว่างสองปีนี้เฮียอีก ทำเหี้ยไว้อีก ก็คืออะไรครับ ก็คือนะมันมีข่าวดังอยู่ข่าวหนึ่ง ข่าวเนี่ยดังไปทั่วประเทศเลย นะครับไอ้ติ้งเหลนเนี่ยก็ฉวยโอกาสเลยนะครับมุดเข้าไปขอเป็นไงฮะขอเป็นคนทำเรื่องนี้ ฝ่ายโจทก์สี่ห้าคนเนี่ยนะครับฝ่ายโจทก์สี่ห้าคนเนี่ยคดีนี้เป็นคดีวัยรุ่นห้าคน นะเป็นวัยรุ่นห้าคนแต่ป๋าจะไม่บอกว่าจังหวัดไหนนะฮะเป็นวัยรุ่นห้าคนที่มีกรณีเรื่องยิงกับตำรวจ นะครับที่จังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือ นะครับไอ้ติ้งเหลนนี่มุดเข้าไปเลยนะครับอาสาจะทำคดีนี้ให้ทั้งทั้งที่ตัวเองรู้อยู่แก่ใจว่าตัวเองถูกพักใบอนุญาต ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปว่าความ นะครับไม่มีสิทธิ์ที่ทำอะไรเลย นะครับไอ้ทางฝ่ายโจทก์ห้าคนนั้นเนี่ยนะครับเป็นผู้ฟ้องตำรวจเนี่ย นะครับก็เข้าใจนะครับไปสำคัญผิด ไปสำคัญผิดคิดว่าไอ้ติ้งเลเนี่ยเป็นอะไรเป็นทนายความ ก็เลยเลยครับก็เลยให้ติ้งเลเนี่ยเข้ามาเป็นนะครับทนายความของคดีนี้ นะครับก็ไปเขียนอะไรครับไปเขียนไปเขียนคำร้องนะครับเขียนฎีกาแล้วไปยื่นต่อศาลฎีกา นะก็หวังว่าตีเนียนตีกินถ้าคดีนี้คือคดีนี้ยังไงถ้าเขียนดีๆเนี่ยยังไงก็ออกลูกชนะอยู่แล้วนะครับยังไงก็ชนะไอ้ติงเหลก็กะเอาประเด็นนี้เอาเรื่องนี้เนี่ยนะครับ มาเป็นตัวดันตัวเองให้มีชื่อเสียงเพราะรู้อยู่แล้วว่าน่าจะชนะแน่นอน นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วปรากฏว่าศาลฎีกาเนี่ยนะองค์คณะเนี่ยเขาตรวจสอบนะตรวจสอบชื่อ ตรวจสอบประวัติของไอ้ติงเหล่ก็ปรากฏว่าไอ้ติงเหล่มีคดีนะครับชิงทรัพย์ มีคดีชิงทรัพย์ นะฮะรถแท็กซี่ด้วยกัน แล้วก็ยังปัจจุบันนี่ยังถูกพักใบอนุญาต ว่าความ นะครับพักใบอนุญาตว่าความอีกสองปีดังนั้นเนี่ยนะครับศาลฎีกาท่านก็บอกว่าเนื่องจากว่าอ่านะฮะไอ้ติงเหล่เนี่ยถูกพักใบอนุญาตเป็นเวลาสองปีไม่มีสิทธิ์นะครับที่จะที่จะมาเป็นทนายให้กับคดีนี้และไม่มีสิทธิ์มาเขียนคำร้องนะครับเพื่อฎีกาในคดีนี้ ศาลจึงยก ศาลยกเสร็จปุ๊บศาลเลยตัดสินง่ายขึ้นพอศาลตัดสินง่ายขึ้นศาลก็ตัดสินให้พิพากษานะฮะยืนตามศาลอุทธรณ์ เป็นอันว่านะเป็นอันว่าไอ้วัยรุ่นห้าคนนี้นะครับที่เป็นโจทก์เนี่ย นะครับเสียสิทธิ์ในการต่อสู้คดีเลย เสียสิทธิ์หมดเลย เรียบร้อยเลย เจ๊งไหมล่ะ โอ้โห แล้วสืบไปสืบมาปรากฏว่าไอ้ติ้งเหล่นี่ก็เป็นอะไรครับ เป็นเพื่อนอยู่ในแก๊งกวนเดียวกันกับอะไรครับกับไอ้ตีตู้บุญเติม เป็นเพื่อนกันถ่ายรูปเที่ยวด้วยกันกินกาแฟด้วยกันนะไปกินร้านนู้นร้านนี้กินข้าวด้วยกันกอดคอร้องเพลงเนี่ยโอ้โหพวกเดียวกันนี่หว่า จริงไหมดีๆทั้งนั้นนะ ดีๆทั้งนั้นนะหัวหน้าเผ่าคุณฟังผมไม่ดีนะ นะครับพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยไอ้โจทก์ทั้งห้ารวมถึงผู้ปกครองของวัยรุ่นห้าคนนี้เขาก็โมโหเดี๋ยวบอกเอ้าไอ้สัตว์ มึงไม่ได้เป็นทนายความแล้วมึงมาเสือกอะไรกับคดีนี้ เขาก็เลยนะครับจะไปร้องมัญญาติที่สภาทนายความเพื่อให้เพิกถอนใบอนุญาตเลย นะครับเพราะเขารู้แล้วนี่ว่าไอ้ติ้งเลเนี่ยนะครับถูกพักใบอนุญาตเขาก็จะไปร้องเพิกถอน นะครับพอเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นยังไงอะ เรียบร้อยแล้วนะครับไอ้ติ้งเลก็กลัวไข่สั่นเลยกลัวแบบไข่สั่นอืดอืดอืดอย่างนั้นนะ ไปอ้อนวอนขอร้องกราบส้นตีนนะครับกับผู้ปกครองทั้งห้าว่าอย่าเอาความเลยอย่าเอาเรื่องผมเลยผมสำนึกผิดแล้วนะฮะถ้าใครรู้ตัวสำนึกผิดแล้วรีบออกไปตอกบัตรให้ป๋าได้ครบพันนะ เมื่อเช้านี้มีคนตอกบัตรป๋าตั้งสองพันนะวันนี้ต้องตอกบัตรให้ให้ครบพันนะตอนนี้ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางนะพ่อแม่ผู้ผู้เสียหายเนี่ยนะครับหรือพ่อแม่ฝ่ายโจทก์เนี่ยเขาก็สงสาร นะครับก็เกิดความสงสารก็เลยไม่เอาเรื่องไอ้ติ้งเลมันก็เลยรอดไงก็เลยรอดจากการที่นะครับผู้ปกครองของฝ่ายฝ่ายโจทก์ทั้งห้าเนี่ยไม่ไปเอาเรื่อง ก็แทนที่จะสำนึกนะแทนที่จะสำเนียกเปล่าเลยครับ ออกมาเลิงล่าท้ารบกันใหม่ นะก็ออกมาทำคดีใหม่อีกนะครับออกมาทำคดีใหม่ก็ที่คดีที่ผมบอกที่ถูกที่ถูกที่ไปเทไปเทลูกความเนี่ยนะครับแล้วก็ศาล นะ เออนะครับตอบบัตรให้แล้วนะครับขอบคุณมากนะครับ เห็นไหมครับ หัวหน้าเผ่าครับ ประวัติไม่ธรรมดานะฮะมีการอะไรฮะชิงทรัพย์ด้วย นะจี้ชิงทรัพย์ แล้วเทลูกความ นะแล้วใช้นะครับไปหลอกศาลฎีกาว่าตัวเองเนี่ยเป็นทนายความอยู่นะไปเขียนฎีกานะครับสุดท้ายถูกตีตีตกแล้วนะ ศาลฎีกาก็พิพากษายืนตามศาลอุทธรณ์เลยเสียสิทธิ์กันหมดเลย เรียบร้อยเลย ตอกบัตรคือไปกดหัวใจครับกดกดไลค์นะครับปิดกากบาทขวามือกดเปิกนะครับก็ไปกดไลค์พอกดไลค์เสร็จก็มากดแชทสดใหม่มันก็จะเด้งเข้ามาใหม่นะครับเออขอบคุณมากนะครับพี่ต้อย